ครับลูกไก่ที่ฟักออกมานะครับ ก็จะมีตัวสีเหลืองสีดำนะครับ สลับกันไปแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะครับก็จะนำลูกไก่ พวกนี้นะครับ ไปทำการอนุบาลต่อนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ก่อนที่จะนำไปเข้าสู่กรงใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า วิธีอนุบาลของเรานะครับ ลูกไก่ที่ฟักใหม่ๆแบบนี้เป็นยังไง นะฮะ มีกล่องพลาสติกนะครับ กล่องนี้ ความสูงความกว้างเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แต่มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ พื้นเราจะรองด้วยผ้าพรมนะครับสกลาดนะครับ แล้วก็มีน้ำให้หนึ่งจุด ตรงนี้นะครับ ไม้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่แขวนหลอดไฟนะครับ เพื่อให้ไก่ของเราได้มีความอบอุ่นนั่นเองนะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับ ขั้นตอน เอาไก่พวกนี้นะครับ ลงไปในกล่องอนุบาลของเรานะครับ ไปชมกันเลยนะครับ นะครับ เอาเข้ากล่องแบบนี้ไปเลย ลูกไก่ของเราก็จะอยู่ข้างในนะครับ นะครับ แข็งแรงแน่นอนทุกตัวนะครับ เราคัดเอาแต่ตัวที่มันสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ตัวที่มัน ขาไม่สวยตัวอะไรก็ไม่ต้องเอาไปอนุบาลนะครับ แยกไว้ต่างหาก เอาลงเรียบร้อยนะครับ สองวันแรกเนี่ยเราจะให้เป็นน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ให้อาหารนะนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เขามีสารอาหารอยู่ในตัวอยู่นะครับ สองวัน ผ่านไปค่อยให้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ขอดูลูกไก่ก่อนนะครับ ชื่นชมลูกไก่ของเรานะครับ เนี่ย ตัวนี้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ น่าจะเป็นไก่ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ ตัวผู้เนี่ยจะตัวโตก่อนนะครับ ในตอนเด็กๆโครงสร้างค่อนข้างดีนะครับ สีขานะครับ หน้าตา สังเกตเอาเองนะครับ ความสมบูรณ์ของไก่แต่ละตัวนะ ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะสี่สิบตัวได้นะครับ ในชุดนี้นะครับ ส่วนจะเหลือรอดเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ นั่นก็คือ เป็นขั้นตอนของการดูแลแล้วก็ เรียกว่าเป็นการสร้างความแข็งแกร่งภูมิต้านทานของไก่แต่ละตัวแล้วนะฮะ ถ้าเหลือรอดไปนะฮะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่นะครับ ก็ส่วนน้อยนะครับ สังเกตดูได้ได้ก็ได้นะครับ ว่าบางตัวเนี่ย อาจจะมี ความพิการนะครับ ตรงขาตรงอะไรนะฮะ แล้วก็จะคัดออกนะฮะ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ที่เรา จับมาจากตู้ฟักนะครับ ขาเข้าทางแบบนี้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีโอกาสรอดน้อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเข้าไปรวมฝูงรวมกับเพื่อนแล้วนะฮะ จะเกิดปัญหานะครับ เราก็จะแยกอนุบาลต่างหากนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับอยู่สามตัวนะครับก็ยังนอนอยู่ใต้ผ้าตัวนี้นะฮะ ก็ให้เขาอยู่กันก่อนนะครับเพราะว่าขนยังไม่แห้งเท่าไหร่นะฮะ รอให้ขนแห้งรอให้ยืนได้ก่อนนะครับเราก็จะนำไปรวมกับเพื่อนนะครับ นะครับรุ่นนี้ก็ยังเหลือไข่อยู่ไม่เยอะนะครับเราก็รอว่าเขาจะฟักได้ไหม ถ้าฟักไม่ได้ยังไงเราก็จะ นำไปจัดการต่อไปนะฮะ ครับรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นที่วันที่สิบสี่นะครับก็มีไข่ประมาณนี้นะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดเต็มแผง นะครับบางช่วงก็จะมีไข่เยอะนะครับสังเกตดูก็ได้นะฮะยังเหลือหนึ่งแถวนะครับ บางช่วงก็จะมี ไข่น้อยนะครับต่างกันออกไปนะฮะ ยังเหลือที่ฟักอยู่ สองสาม ชั้นนะครับและนี่คือไข่ที่เราเก็บมานะครับแต่ยังไม่นำนำเข้าตู้ฟักนะฮะ สามสิบกว่าฟองได้นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับก็จะมี อัตราการไข่และการเกิดแตกต่างกันนะครับแต่ ด้วยอายุเฉลี่ยนะครับเวลาเราจับขายเนี่ยถ้าลูกค้าสั่งทีละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยนะครับก็จะ เฉลี่ยเป็น หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เข้าด้วยกันบ้างนะครับ ให้อายุมันไล่เลี่ยกันนะครับเพราะว่า ขนาดและก็ความแข็งแรงเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าช่วงไหนมันไข่เยอะๆมากๆนะครับก็ จะดีมากเพราะว่าเป็นรุ่นไก่รุ่นเดียวกันนะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็รอรุ่นนี้นะครับเต็มแผงเลย นะครับ นี่ฮะลูกไก่ของเรานะครับที่อนุบาลไว้นะฮะในสัปดาห์นี้นะครับออกมาใหม่ๆสดๆนะครับวันนี้เลยนะฮะ เหลือรอดแค่ไหนยังไงนะครับเดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะฮะ ท่านที่สนใจนะครับสามารถ แอดไลน์ของผมนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็สอบถามกันเข้ามาดูนะครับ ราคากันเองนะครับนัดรับได้ ส่วนท่านที่อยากสอบถามว่าอยากแบ่งสายพันธุ์หรือยังไงนะครับก็ คอมเมนต์นะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเข้ามานะครับ สีเทาก็มีนะครับท่านผู้ชม มีสีเทาสีเหลืองนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีนี้นะฮะ ขาขาเหลืองนะครับ ปากเหลือง ครับให้เป็นน้ำเปล่านะครับท่านผู้ชมน้ำสะอาดทั่วไปนี่แหละ ให้ไก่ของเรานะครับตอนกลางคืนนะครับอย่าลืม ให้ไฟนะครับเล็กๆแค่นี้ก็ประมาณน่าจะ สี่สิบวัตต์นะครับท่านผู้ชมต่อหนึ่งจุด ก็ไม่ถือว่าแน่นเกินไปนะฮะตรงนี้นะครับก็ ตอนกลางคืนไก่ก็จะนอนกองกันในรังเรานี่แหละนะฮะ ตรงนี้ <laughs> ต้องระวังนิดนึงนะฮะ หลอดไฟนะฮะอย่าให้มันโดน นะครับพลาสติกนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีความร้อนนะครับถ้าเป็นหลอดที่เราเอามาอนุบาลนะฮะต้องระวังนิดนึงนะฮะ ครับเราก็จะอนุบาลแบบนี้ไปอีก สามถึงสี่ วันนะครับ หลังจากนั้น ถ้าเขาปรับความคุ้นเคยสภาพแบบนี้ได้แล้วนะครับ เราก็จะนำ ไปสู่ในกรงนะครับ ที่อนุบาลใหญ่ขึ้น ต่อต่อไปนั่นเองนะฮะ อาหารนะครับท่านผู้ชมอ่าผมจะให้เป็นอาหาร อ่าไก่เล็กนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู นะฮะ เป็นอาหารสูตรนี้นะครับ นี่เลย ไก่เนื้อนะครับ อายุสามสัปดาห์นะฮะ ขนาดก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับ ก็เล็กละเอียดแบบนี้นะครับ ผสมกับ ผสมกับนี่เลยนะฮะ ส่วนผสมของเรานะฮะ ปลายข้าว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอาหารหมูนะครับ เอาไว้เร่งน้ำหนักนะครับสำหรับไก่ที่กำลังจะ ออกนะครับนำจับขายหรือว่าอยากเร่งน้ำหนักไก่ให้เราแม่พันธุ์แม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้น้ำหนักดีนะฮะ สามารถนำไปผสมได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น รำละเอียดนะฮะ เป็นส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราหาเองไม่ได้นะครับ เราต้องไปซื้อเขานะฮะ มีข้าวโพดนะครับ อาหารหมูเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นอาหารพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่เราผสมให้เขานะครับ ในตอนเช้านะฮะ ส่วนตอนเย็นก็จะให้เป็นหญ้าหวานสับ นะครับ สลับสูตรกันไปเนาะนะครับ หาซื้อได้นะครับ ข้าวโพดแบบนี้นะครับ ท่านสามารถไปบด ก็ได้นะครับ ถ้าลูกไก่เอาให้ลูกไก่นะครับ แต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเนี่ยเขากินเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องสับหญ้านะครับ อ่าเป็นเครื่อง เอาไว้บดหญ้าสับหญ้านะครับ แต่ก่อนสับมือนะครับท่านผู้ชม อ่าแต่ก่อนสับมือตอนนี้มีเครื่องแล้วนะฮะเป็นเครื่องเล็กๆเอามาติดตั้งเองนะฮะซื้อมอเตอร์เองนะ ก็จะประหยัดไปได้นิดนึงนะครับ เอามาติดตั้งไปง่ายๆนะฮะ เอาไม้มานะฮะแล้วก็มีซื้อมอเตอร์ นะครับเอาสายพานมาใส่แค่นั้นก็เรียบร้อยนะฮะ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ พาท่านผู้ชมมาดู การเก็บลูกไก่ในฟาร์ม แล้วก็ไปดูอาหารนิดๆหน่อยๆนะฮะว่า มีอาหารแบบไหนบ้างนะครับ ที่เราเลี้ยงอยู่เป็นประจำนะครับ ครับอย่าลืมให้กำลังใจนะครับ ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับโดยการกดไลค์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้คลิกเข้ามารับชมนั้นนะครับ มีแต่ ความสุขนะครับพบแต่สิ่งดีๆนะครับในวันนี้นะครับ สำหรับช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ การมาถ่ายบรรยากาศแบบนี้ ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะครับ ที่อยากจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าเกษตรกรที่เลี้ยงไก่นั้นนะครับเขามีวิธีการยังไงนะฮะ อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ แต่ละที่ก็แตกต่างกันออกไป องค์ความรู้หรือว่าภูมิปัญญาแต่ละท้องถิ่นนั้นนะครับ ก็จะแตกแขนงออกไปนะครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะฮะ สำหรับของเรานะครับ เราไปสอบถามมาหลายทางนะครับ แล้วก็ได้วิธีแบบนี้แล้วก็มาทำแบบนี้ดูก็ถือว่าโอเคนะครับ ไก่ของเรามันรอดมีความแข็งแรงแล้วก็สายพันธุ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะฮะสำหรับท่านที่สนใจลูกไก่นะครับ ลูกไก่พื้นเมืองแบบนี้หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะฮะ เราสามารถมีไก่แบ่งนะครับ เพราะว่าไข่ของเราค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสอบถามลิงก์ไลน์กันเข้ามาได้นะครับ คลิกแล้วก็ทักแชทเข้ามาดูนะฮะ ทักแชทกันเข้ามาถามดูนะครับ ถามเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ อันไหนที่ตอบได้ก็จะตอบท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ